ฮัลโหล ได้ยินเสียงกันเนาะ วันนี้เราจะมาแจกรหัสกันนะฮะ รหัสนี้อะรหัสนี้ อุ๊เหี้ยเลย เอาละครับถ่ายคลิปต่อ เราจะแจกรหัสนี้นะ อ่านชื่อ ชื่อ ถ้าอ่านอังกฤษออกนะ กดเริ่ม เลเวล เลเวลก็ไปดูกัน เป็นรหัสไก่ เออ เป็นรหัสไก่ เป็นรหัสไก่นะ รหัสไก่ แต่ไม่ตันนะ ใช้ผลแสงสำหรับคนไม่มีรหัสเล่น แจกพวกขอทานนะ แจกพวกขอทาน อู้เสียง อู้ลิขสิทธิ์มีนะเออ หวังว่าเกมมันเสียงก็ปิดนะ เออ นั่นแหละ โอ้โห เสียง นี่ประมาณนี้พอ โอเค เออ เสียง อืม เป็นรหัสที่ผมจะแจกนะ โอ้โห เสียงมันก็ยังดังเหมือนเดิม แค่นี้พอ แค่นี้พอ เสียงดังชิบหาย อืม จะเอาเลยเหรอ ฮะ จะเอาเหรอ ฮะ ฮะ ชื่อลูฟี่เลยนะเว้ย ฮะ จะเอาบ่ จะเอาบ่ ฮะ ฮะ จะเอาบ่ ฮะ เอาบ่ บ้า เบาเสียง เออ เอาบ่ อุ้ย อู้ เจ็บมาก เจ็บมาก เจ็บมากเลย เจ็บมากเลย มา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  มากล้าก็มาดิ กล้าก็มาอ้าว ทำไมไม่สะเทือนเลยวะ อ้าว ค่าหัวฟรีนะ เออ ค่าหัวฟรี ค่าหัวฟรี ค่าหัวฟรีนะ ต้องมีรหัสเล่นเยอะ เออ ต้องมานั่งแจก โอ้ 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 กูมาแจกรหัสหรือมา พี วี พี วะ โอ้ เจ็บมากเลย เจ็บมากเลย เปิด พี วี พี ก็ไม่เปิดจะมา พี วี พี กัน เออ ใส่หัวไปนั่งโง่ เดี๋ยว อืม ผมจะมานั่งอัพเลเวลนะ จะมานั่งอัพเลเวลกัน แบบนี้แบบนี้ ผมจะอัพเลเวลให้นะ แต่ทุกคนต้องกด แล้วทุกคนต้องกด subscribe กันนะฮะ กด subscribe กดไลค์แล้วผมจะมาแจกรหัส ในคลิปหน้า นี่นี่นี่ นี่ โอ้ แวว อู้อู้อู้ใช่ไหมใช่ไหม นี่นี่ นี่โอเค โอเคโอเคโอเคจะมีเสียงรบกวนนะคะจะมีเสียงรบกวน จะมีเสียงรบกวน นี่จะฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ขนาดกูลดเสียงเลยเลยเนี่ยโอเคโอเคโอเคนี่เป็นช่องคำหยาบนะจะบอก โอเคเนี่ยเนี่ยจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆพุธจะแจกหมัดต่างๆ เป็น หวังว่าแค่อย่างเดียวขอให้มีคนดูพอ ขอให้มีคนดูคนกด subscribe เพราะช่องนี้จะแจก เอ่อ แจกรหัส ที่แบบเออ เกือบทุกวันเกือบทุกวันนั่นแหละ จะมานั่งฟังให้จะแจก ว่างชิบหายเลยไม่มีอะไรทำอะ อยากได้ก็ กด subscribe ถ้าอยากได้จริงๆนะแต่ว่าถ้าจะเอาไปเล่นกินลมก็มึงไม่ต้องเอา ก็เพราะคน มีเยอะแล้วคนขอทานมีเยอะ แล้วคนโดนแฮกรหัสก็มีเยอะด้วยเช่นกัน เออใช่ตาม เนี่ย เนี่ยผมก็จะฟาร์มนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆดีเลเวลก็จะอัพค้างโอ้โห ไม่ต้องอัพให้ดีกว่าค้างแบบนี้ อือแล้วก็จัดไป เออ อี นี่เป็นไงล่ะ ปิงชิบหาย อู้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  เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยประมาณนี้เลยประมาณเนี้ย มีการเพิ่มค่าหัวให้ด้วยนะเออแค่นั้นแหละ จบคลิป ใช่ นะเนี่ยนะจบคลิปอะเออจบคลิปได้แล้วไอ้หน้าหล่อเจบ